สวัสดีค่ะแฟนคลับท่านนายกทักษิณยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนคลับทักษิณเราจะนำเสนอข่าวสารและผลงานของท่านทักษิณให้ท่านได้ฟังฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ และนี่คือผลงานของนายกทักษิณที่เคยทำไว้ท่านประยุทธ์ลองเข้ามาดูมาชมก่อนก็ได้แต่อย่าก๊อปนะ ซึ่งเป็นประเด็นจากพันทิปนะคะ ผลงานของทักษิณหนึ่งร้อยห้าอย่างเทียบรัฐบาลนี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง จัดระเบียบสังคมสถานบริการ สอง จัดระเบียบจราจรหักคะแนนยกเลิกใบอนุญาตตลอดชีพ สาม จัดระเบียบมอเตอร์ไซค์รับจ้าง สี่ จัดระเบียบแรงงานต่างด้าวขึ้นทะเบียนแรงงานเถื่อนให้ถูกกฎหมาย ห้า โครงการประดับธงชาติไทยแต่งเพลงชาติใหม่ หก ต่อยอดการพัฒนามาตรฐานไทยแลนด์แบรนด์ สานต่อนโยบายรัฐบาลก่อน เจ็ด ปราบปรามผู้มีอิทธิพลมาเฟีย แปด สงครามยาเสพติด เก้า ยกเลิกหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ สิบ พักชำระหนี้เกษตรกร สิบเอ็ด กองทุนหมู่บ้าน สิบสอง เอส เอ็ม แอล หรือ เอส เอ็ม อี สิบสาม หน่วยราชการ One Stop Service สิบสี่ ผู้ว่า ซี อี โอ สิบห้า ทูต ซี อี โอ สิบหก โครงการ National Museum ต้นแบบคือ Smithsonian สิบเจ็ด สำนักงานศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ ที ซี ดี ซี สิบแปด อุทยานการเรียนรู้ ที เค Park สิบเก้า กรุงเทพเมืองแฟชั่น ยี่สิบ ครัวไทยสู่ครัวโลก ยี่สิบเอ็ด ศูนย์กลางสุขภาพของโลก ยี่สิบสอง แปลงสินทรัพย์เป็นทุนแนวคิด เดอโซโต ยี่สิบสาม หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ หรือ โอท็อป ยี่สิบสี่ กองทุนวายุภักษ์ ยี่สิบห้า หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สามสิบ บาท รักษาทุกโรค ยี่สิบหก อีเวนต์ลดราคารถไฟฟ้า สิบห้า บาทตลอดสาย ยี่สิบเจ็ด อีเวนต์เชิญนักคิด ปาฐกถา Thailand's Competitiveness โดยไมเคิล พอร์เตอร์ สี่ พฤษภาคม ปี สี่หก ยี่สิบแปด อีเวนต์โครงการอบรมข้าราชการระดับสูงเชิญนักวิชาการต่างประเทศมาสอน ยี่สิบเก้า อีเวนต์ความร่วมมืออุตสาหกรรมไอทีรัฐบาลไทยกับ Microsoft ปาฐกถาโดยบิลเกต มิถุนายน ปี สี่แปด สามสิบ โครงการนายกทักษิณแนะนำหนังสือดีที่คนไทยควรอ่าน สามสิบเอ็ด แผนศึกษารถไฟฟ้ากรุงเทพและปริมณฑล สิบ สาย สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร สามสิบสอง โครงการก่อสร้างสนามบินแห่งชาติสุวรรณภูมิ ศูนย์กลางการบินอาเซียน สามสิบสาม โครงการก่อสร้างทางรถไฟหรือรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงก์ สามสิบสี่ โครงการสุวรรณภูมิมหานคร สามสิบห้า โครงการทางยกระดับแหลมผักเบี้ย สามสิบหก โครงการเสนอจัดเอเชียนเกม สามสิบเจ็ด โครงการไนท์ซาฟารี สามสิบแปด โครงการกระเช้าลอยฟ้า ดอยหลวงเชียงดาว สามสิบเก้า จัดระเบียบเกมออนไลน์ สี่สิบ บ้านเอื้ออาทร สี่สิบเอ็ด นักบินเอื้ออาทร สี่สิบสอง คอมพิวเตอร์เอื้ออาทร สี่สิบสาม แท็กซี่เอื้ออาทร สี่สิบสี่ ประกันชีวิตเอื้ออาทร สี่สิบห้า จักรยานเอื้ออาทร สี่สิบหก นโยบายปรับปรุงโครงสร้างภาษีปรับฐานภาษีเงินได้ บวกลดภาษีลูกกตัญญู สี่สิบเจ็ด แนวคิดการพัฒนาตลาดพันธบัตรร่วมเอเชีย สี่สิบแปด โครงการ Detroit of Asia ศูนย์กลางผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เอเชีย สี่สิบเก้า โครงการอุทยานซอฟต์แวร์ ห้าสิบ ผลักดันให้เกิดเอเชียนบวกสามอาเซียนบวกจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่น ห้าสิบเอ็ด ความร่วมมือแห่งเอเชีย หรือ Asia Cooperation Dialogue หรือ เอ ซี ดี ห้าสิบสอง อีเวนต์ใหญ่ประชุมเอเปก สองพันสาม ห้าสิบสาม โครงการร่วมมือพันธมิตร ท่องเที่ยวภูมิภาคอาเซียน ห้าสิบสี่ Unseen Thailand ห้าสิบห้า ปฏิรูประบบสอบวัดผลความรู้เข้ามหาวิทยาลัย โอเน็ต หรือ เอเน็ต ห้าสิบหก โครงการเงินทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา ห้าสิบเจ็ด นโยบายรับนักศึกษาหารายได้พิเศษปิดเทอม บริษัทต้องรับนักศึกษาฝึกงาน ห้าสิบแปด โครงการพัฒนาส่งเสริมผู้มีความสามารถพิเศษ ทางวิทย์บวกเทคโนโลยีหรือพสวท ห้าสิบเก้า หนึ่งโรงเรียนหนึ่งทุน หรือ โอ ดอท หกสิบ หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม หกสิบเอ็ด โครงการบูรณาการศึกษาแนวคิด Child Center หกสิบสอง โครงการพัฒนานักออกแบบและนักแอนิเมชันไทย หกสิบสาม โครงการสินค้าเกษตร แลกเปลี่ยนรัฐต่อรัฐ หกสิบสี่ เอฟ ที เอ จีน ญี่ปุ่น สหรัฐ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อินเดีย หกสิบห้า โคล้านตัว หกสิบหก กล้ายางล้านต้น หกสิบเจ็ด ปล่อยเงินกู้รัฐบาลพม่า สี่พัน ล้าน หกสิบแปด ส่งทหารไทยไปรักษาสันติภาพที่ประเทศอิรัก หกสิบเก้า โครงการทำระบบสื่อสาร ซี ดี เอ็ม เอ เจ็ดสิบ Privatization แปรรูปรัฐวิสาหกิจ ปตท ทอท กสท องค์การโทรศัพท์ เจ็ดสิบเอ็ด ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เจ็ดสิบสอง ตลาดสินค้าเกษตร เอ เอฟ อี ที เจ็ดสิบสาม ตลาดตราสารอนุพันธ์ ที เอฟ อี เอ็กซ์ เจ็ดสิบสี่ คณะกรรมการบรรษัทภิบาลแห่งชาติ เจ็ดสิบห้า ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ เจ็ดสิบหก สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ สสว เจ็ดสิบเจ็ด สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส เจ็ดสิบแปด อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงทุกตำบล เจ็ดสิบเก้า หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝัน แปดสิบ ศูนย์ส่งเสริมผู้มีความสามารถพิเศษแห่งชาติ หรือ เอ็น จี ที แปดสิบเอ็ด จัดระเบียบระบบราชการปฏิรูปกระทรวงทบวงกรม ตั้งกระทรวงพลังงาน ไอ ซี ที วัฒนธรรมท่องเที่ยวกีฬาพัฒนาสังคมเป็นต้น แปดสิบสอง โครงการเชื่อมฐานข้อมูลระบบราชการหรือ e-government แปดสิบสาม โครงการปฏิรูปสถาบันการเงินควบรวมธนาคาร แปดสิบสี่ แนวคิดสลาก หวยหุ้นลิเวอร์พูล แปดสิบห้า หวยบนดิน สองถึงสาม ตัว แปดสิบหก โครงการหวยออนไลน์ แปดสิบเจ็ด ศึกษาเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์คาสิโนเกาะช้าง แปดสิบแปด กองทุนน้ำมัน แปดสิบเก้า โครงการเอทานอลพลังงานทดแทน เก้าสิบ อีลิทการ์ด บัตรท่องเที่ยว วี ไอ พี ใบละล้านบาท เก้าสิบเอ็ด โครงการสมาร์ทการ์ดหรือ ไอ ดี การ์ดบัตรประชาชนใบเดียว รวมข้อมูลทุกอย่าง เก้าสิบสอง อีเวนต์ปิดถนนคนเดิน กระตุ้นท่องเที่ยวช่วงเทศกาล เก้าสิบสาม โครงการโรงรับจำนำข้าวเปลือก เก้าสิบสี่ แปรสัญญาณโทรคมนาคมเตรียม กทช เพื่อตั้ง กสช เก้าสิบห้า ส่งเสริม อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ กองทุนรวมลดหย่อนภาษี เก้าสิบหก อีเวนต์รณรงค์ไทยช่วยไทย กินไก่บวกกับไข่ไก่ปรุงสุก ป้องกันไข้หวัดนก ท้องสนามหลวง เก้าสิบเจ็ด โครงการเขตปลอดภาษีเมืองท่องเที่ยว เก้าสิบแปด โครงการขยับกายสบายชีวีออกกำลังกาย บวกอีเวนต์แอโรบิก กินเนสบุ๊ก เก้าสิบเก้า โครงการฝากบ้านกับตำรวจ เริ่มปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ต่อยอดโครงการโรงพักเพื่อประชาชน หนึ่งร้อย ธนาคารอิสลาม หนึ่งร้อยหนึ่ง โครงการธนาคารประชาชน หนึ่งร้อยสอง โครงการศูนย์แสดงสินค้าไทยแลนด์พลาซ่านิวยอร์ก หนึ่งร้อยสาม ระบบประมูลงานราชการหรือ e-auction หนึ่งร้อยสี่ อีเวนต์งานพระราชพิธีเฉลิมฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี หนึ่งร้อยห้า อีเวนต์งานพืชสวนโลก และนี่นะคะก็คือผลงานของท่านนายกทักษิณนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จากเว็บไซต์พันทิปค่ะ